สวัสดีค่ะเพื่อนป้าเนยพาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ เช้านี้นะ 8 โมงครึ่งค่ะ ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านั่นแหละ แต่ว่าซักผ้าทำโน่นทำนี่นะ กินข้าวอะไรเรียบร้อยดื่มกาแฟคุณพี่ แล้วก็ เข้าป่ามาปุ๊บ แค่ไม่กี่เมตรก็เจอแล้วค่ะ เจอแล้วดอกแรกแหกหมานนี่งามงามค่ะ กำลังตุมๆอ่อนๆ ไปดูซิว่า perfect ไหมคุณ perfect ไหมคะ โอ้ งามงามค่ะ ยังไม่มีหนอนค่ะ ได้ได้ได้อ่ะปิดรูให้เขาก่อนนะ แล้วก็ ตัดขาพอประมาณ เอาดินออกพอประมาณหนึ่ง <coughs> ขออภัยค่ะโอ้ยเช้าเช้าเนาะ เช้าเช้าอากาศก็สดชื่นดีค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อน คงจะร้อนอยู่มั้งคะแดดกำลังเริ่มออกละ แดดออกก็จะอากาศก็ร้อน แล้วในป่านี่มันจะอบอ้าวนะคะ เอื้อต่อการที่จะเกิดเห็ดนะ ได้แล้วค่ะ ดอกแรกได้แล้วได้แล้ว ไปต่อกันค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ อุ้ยมาเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าเห็นบลูเบอร์รี่เยอะๆค่ะดู ดู อุ้ย ไปเก็บเห็ดดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ จะจำได้ไหมเนี่ย จะจำได้ไหมมุมนี้นี่ โอเค โอเคค่ะ เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เจออีกแล้วดอกนึง เดี๋ยว โอ้โอ้ไปยังคะ อุ้ยขานิ่มอ่ะ โอ้ย ไปโจ้ย ไปแล้วค่ะ อ่ะ ไว้นี่แหละ เสียดายเนาะ ไม่เป็นไร ข้างหน้ายังมีอีกเยอะ บุย ไปค่ะไป เจอเห็ดอันนี้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ก็เลยเรียกเห็ดขมิ้นแล้วกันนะ ถ้าภาษาฟินเขาเรียก keltainen happelo หรือเปล่าคะ ถ้าป้าเนยจำไม่ผิดนะ นู่น เพื่อนบ้านมาก่อนแล้วค่ะ ผู้สาวนั้น ผู้สาวนั้นนุ่นเสียงว่าวโทรศัพท์จ่อยๆอยู่พุ่นน่ะ นี่ค่ะ งามๆนะ นี่ก็เอาค่ะ เอา คนที่ชอบกินอร่อยค่ะ อร่อย คนฟินไม่ค่อยรู้จักกินนะ มันอร่อยแต่ว่ามันอร่อยในรูปแบบของอาหารบ้านเราไงคะ โอเค เริ่มแล้วอ่ะ ไปต่อค่ะ เห็ดตัวนี้ก็คล้ายๆเห็ดเบื่อนะคะ แต่ว่ามันมีสองแบบ อีกแบบหนึ่งกินได้แต่ในหนังสือป้าเนยไม่มีนะคะ ไม่มีรายละเอียดข้อมูลอะไร แต่เห็นป้าช่องอะไรนะ ที่แกอยู่เดนมาร์กอะป้าเนยก็ไม่แน่ใจว่าชนิดเดียวกันหรือเปล่า เห็นแกเก็บอยู่ค่ะ แต่ป้าเนยไม่กล้ากินหรอกนะคะ ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะ แล้วมันมีคู่แฝดหรือไม่ป้าเนยก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นป้าเนยก็จะไม่เก็บนะคะ ไปค่ะ ไปต่อ ตัวนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร แต่ตัวนู้นเป็นเห็ดฮับเปโลคล้ายๆเห็ดไทยบ้านเราอะแก่ยังคะเนี่ย แก่ยังเอ่ย แก่แล้วค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งนะคะ อร่อยนะเนี่ย ไปยัง ได้อยู่ค่ะ เห็ดผึ้งอะไร ภาษาฟินปนจำไม่ได้ค่ะ แต่กินได้ไปละ จะกิ้งไปไหนแล้วจริงๆแล้วเห็ดพวกนี้เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนั่น ต้องหาดูบริเวณรอบๆนะมีอีกบ่อมีอีกไหมคะนั่นมันดอกหนึ่งแต่น้อยๆอยู่เลยได้ค่ะได้
Ja täällä on vielä yksi.
คุณพี่บอกทางโน้นก็มี อย่างที่ป้าเนยบอกถ้าเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะคะ โอเค เอาสิกิ่งคลอนแคลนไปใส่ เจอตรงนี้ดอกหนึ่งนะคะดูขึ้นบนตอไม้ผุๆนะ แล้วก็ ในบริเวณเดียวกันนะคะเห็ดชนิดนี้เขาจะขึ้นเป็นกลุ่ม เดี๋ยวค่อยตัดขานะ นี่อีกดอกหนึ่ง ตาไม่ดีนี่มองไม่เห็นนะคะนี่ เพราะว่าเขาจะดำๆ
Metri eteenpäin.
ไหนคุณพี่บอก ฉันไม่เห็นเลยคุณ ไหน เอ้ยโย พี่เสื้อตะวะ อันนั้นมันไม่ใช่คุณพี่ นู้นอยู่ข้างในอีกดอกนึงอ๋อป้าเนยต้องมุดแล้วนี่ มุดมุดมุดค่ะ เดี๋ยวค่อยตัดขานะ โอเค เดินออกไปตัดขากันค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานสองดอกเล็กๆเรียงกันค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆกำลัง อ้อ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  ขายาวๆแน่นๆเลยค่ะ อันนี้ก็ เอาได้อยู่นะคะ โอเค อย่ารำคาญป้าเนยตัดขาเห็ดนะคะป้าเนยตัด พอประมาณนะ ถ้าไม่ตัดเลยมันก็จะสกปรกนะคะ มีคนเอาหมามาเดินในป่าลึกขนาดนี้เลย ป่าลึกอยู่นะเนี่ย โอเคค่ะได้ละสองดอกกำลัง ตุมุติมิ โอเคค่ะ เพิ่นเห็นอีกดอกนึงแล้วค่ะ เพิ่นเห็นอีกแล้วดอกนึงนั่นเล็กๆค่ะ นี่ดันไอ้นี่ขึ้นมา ดอกเล็กแต่ขาอ้วนๆอยู่นะ ไม่ดีเลยค่ะ ไม่ดีน่าจะไม่เข้าท่า ดู ดูค่ะดู โอเค โอเคโอเค ไปต่อค่ะ ให้เพื่อนๆดูเห็ดมันปูค่ะ กันตะเลยกำลังเล็กๆอยู่เลยค่ะ เล็กเกินนะ ยังไม่เอานะคะ เล็กเกินไปนะ โอเคค่ะ เดินขึ้นไปตามร่องน้ำอีกสักหน่อย เห็ดผึ้งหวานเขาจะขึ้นตามป่าสนแบบนี้นะคะ ป่าสนที่แบบไม่ทึบมาก แล้วก็ ต้นสนจะต้องมีขนาดใหญ่พอสมควร จะต้องใช้เวลาบ่มเพาะเชื้อ หลายๆปีนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ไปต่อ มาเจออีกสองดอกแล้วค่ะ ป้าเนยสังเกตว่าป่านี่เจอแต่ดอกเล็กๆ แล้วก็ ดอกไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยยังไม่บานนะคะ อีกดอกนึงค่ะ ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดดีๆนะ ป้าเนยไม่ถนัด เล็กๆนี่ก็เอานะ ได้สามดอกค่ะตรงนี้ นะ ตื้มกัน ตื้มกัน นี่ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ เจอแต่ดอกน้อยๆ ดอกตุมุติมิ นู้นอีกดอกหนึ่งค่ะ อุ๊ย นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้ว นิ่มแล้ว โอเคค่ะ ตัดขาก่อนนะคะ ตัดขาก่อน ช่วงนี้ก็มีเห็ดตัวนี้นะคะ เห็ดสะเดือนเนี่ยเจอบ่อยนะ นี่ค่ะ เจอค่อนข้างจะบ่อยเลย แต่ว่าป้าเนยก็ ไม่เคยกินค่ะ ก็เลยไม่เก็บ นี่สิ พี่บอกว่าทางนี้มีตัดตีดอกนึง ไปค่ะ ไปเก็บ นานๆคุณพี่เขาจะเห็นดอกนึงนะ ถ้าเขาไม่เหยียบก่อน โอ้ ดอกใหญ่เลยค่ะ แต่ว่า แก่หรือยังเอ่ย ดูสิ ดูสิ อุ๊ย ยุง ยุงกัดเจ็บแน่ ยังไม่แก่ค่ะ ได้อยู่ เอ้า <laughs> รอยอะไรมากินจ้ะ โบเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าเนยใช้สองมือตัด โอ้ยยุงกัดจัง เลยใช้สองมือตัดออกดีๆดีกว่านะ ได้อยู่นะคะ ยังไม่แก่แต่ว่า เป็นอะไรมากัดไม่ใช่หนอนนะคะ ได้ค่ะได้ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดน้ำหมากยักษ์เลยนะ ไปหรือยังเนี่ย ไปแล้วค่ะ นิ่มหมดแล้ว แล้วก็นู่นเจอเห็ดผึ้งอีกดอกนึงค่ะ ดู แต่ว่าน่าจะไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะ นิ่มละ อ่ะ เอาไว้ตรงนี้แหละ อ่ะ ไปต่อค่ะ นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะ ตะกี้ป้าเนยกดวิดีโอแล้วมันไม่ไป ดอกนี้ได้ค่ะ ดอกนี้ได้เห็ดอันนี้อร่อยอยู่นะ บ้านเราเรียกเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดหน้าแหลอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ อันนี้ภาษาฟินเขาเรียก Iso happelo อะไร viini iso happelo viini ก็คือสีของเขาเนี่ยค่ะ สีไวน์นะ ได้ค่ะ ดอกนี้ได้อยู่ โอเค เอาไปแกงเป็นเห็ดรวมเนาะ โอเคค่ะ เจออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งหวาน หวังว่าคงจะงามนะ บึ้งบึ้งโอเคค่ะ แน่นอยู่นะ ขาแน่นอยู่ค่ะ ได้ได้ ได้ค่ะ ได้ได้โทรศัพท์คุณพี่เข้า เดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว ดอกอะไรคะนี่ดู เหมือนดอกกล้วยไม้เลยนะคะ แต่ว่าขนาดจิ๋วๆนะ นี่ใบเขาก็ขายนะคะ ใบเขาก็ขาย ขึ้นมาต้นเดี่ยวๆเลยค่ะ มีกลีบดอกอะไรเหมือนดอกกล้วยไม้เลย ถ้าไปใกล้ๆมันก็จะเบลอๆนะ นี่ค่ะ โอเค โอ้ ตอนนี้เหงื่อพลักเลยค่ะในป่านี่จะอบอ้าวมาก ไม่แปลกใจที่มีเห็ดขึ้นนะคะ ได้เหงื่อ เหมือนกีฬาเล่นกีฬาที่ชอบนะ สนุกแต่ได้เหงื่อนะคะ ไปค่ะ เจออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกหนึ่ง โอ้ยโอ้ย อะไรเกาะซ้ายเกาะขวา คุณทาก คุณทากก็แย่งเรากินตลอดเลย โอ๊ยไม่ใช่สิ พูดใหม่ เราอะมาแย่งเขา <laughs> พูดได้ยังไงว่าเขาแย่งเรานะ ดู เอ้าทั้งหนอนทั้งทาก เอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย เฮ้โอเคค่ะ เดี๋ยวเห็ดออกแต่ไม่สมบูรณ์เนาะ ไม่สมบูรณ์ค่ะ คุณนายเห็นแวบๆอยู่ตรงไหน อันนั้นมันไม่ใช่เห็ด มันไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ อันนี้ ที่ป้าเนยบอกว่าเป็นเห็ดอะไรที่มีคู่แฝดนะคะ นี่ เดี๋ยว ถ้าคุณทยาช่องคนรักเห็ดที่อยู่อเมริกาเธอจะรู้นะเนี่ย เธอจะรู้ว่าใช่เห็ดละโงกไหมคะ คุณทยา ป้าเนยว่าใช่นะเนี่ย มีกระเปาะที่ขาด้วยค่ะ มีถุงที่ขาด้วยนะ นู่นค่ะอีกดอกนึงงามงามนะนู่น นี่ แต่ป้าเนยไม่เคยกินค่ะป้าเนยไม่กิน ป้าเนยไม่เก็บค่ะ โอเค นี่ป้าเนยก็เห็นเห็ดผึ้งขาลายหรือเปล่าคะเนี่ย น่าจะใช่นะ ใช่โบ ใช่ค่ะแต่เป็นอีกพันหนึ่งที่เป็นขาขาวนะ หัวส้มแต่ว่าขาขาวๆ แต่เป็น อะไรนะ ปุนนิกกิตัตติเหมือนกัน เป็นเห็ดผึ้งที่เกิดจากต้น ไม่ใช่ต้นสนนะคะ เป็นต้นอะไร ต้นห้าป่าหรือเปล่า เนี่ย ถ้าเห็ดผึ้งชนิดนี้เขาจะขึ้นกับต้นห้าป่านะ ห้าป่า ภาษาฟิน เป็นไม้ ต้นไม้ที่เนื้อดีชนิดหนึ่ง โอเค เจออีกแล้วนะคะ ปุนนิกกิตัตติ เห็ดผึ้งหัวส้ม หัวส้มๆ ขาขาวๆ ขาขาวๆ ก็พอไหว โอเคค่ะ กำลังตุมุติมิ ก็ได้เห็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ค่ะ เหมือนเห็ดระโงกบ้านเราเลยนะ เป็นไข่ๆ ค่ะ เดี๋ยวคุณได้เขี่ยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ไอ้ที่ตัวเห็ดเมาอะค่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะนี่ เป็นไข่เลยค่ะ นี่เห็นไหม เหมือนนะคะ เหมือนเห็ดระโงกมากเลย นี่ โน่นอีกตัวหนึ่ง กินไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่รู้จัก น่าจะเมาค่ะ ไม่เคยกิน ไปต่อค่ะ ไปต่อ เจอเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เพื่อนดู ดอกใหญ่ๆ ค่ะ แก่หรือยังเอ่ย แก่ไหมคะ โอ้ย เอาขาได้อยู่แล้วเนี่ย เห็ดผึ้งขาลายนี่เขาจะกรอบกรุบดีมากนะคะ เวลาแกงนะ เขาจะไม่ค่อยเละนะ ได้อยู่ค่ะ ค่อนข้างจะแก่ไปแล้วด้วย ได้เห็ดผึ้งขาลายดอกใหญ่สองดอกก็จะเต็มถังแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ไปต่อ ไปต่อ เจอเห็ดมันปูค่ะ ดู เจอเห็ดมันปูนิดหน่อยค่ะ กลุ่มเล็กๆ ตัดขา ตัดขา เห็ดมันปูแถวนี้หายากค่ะ ต้องไปตามต่างจังหวัดนะถึงจะเยอะนะ แต่ก็พอได้อยู่ค่ะ เอ้า จะหยิบมีดไปหยิบเอาลูกสน ตาก็สอดสายหาเห็ดนะ นู่นคุณพี่บอกอยู่ด้านนู้นว่ามันแก่ไปแล้วคุณพี่ มันแก่ไปแล้วค่ะดอกนั้นนะ แต่อีกข้างๆกันเออได้อยู่ดอกนึง ได้อยู่นะดอกนี้เนี่ย มันเป็น lehmätakki นะเนี่ย มันเป็นเห็ดผึ้งวัวค่ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวาน แต่ก็ถ้าอ่อนๆอย่างนี้ก็ยังกินได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเขาบานๆจะไม่อร่อย ได้อีกดอกหนึ่งค่ะ Tatti tatti หรือเห็ดผึ้ง Nuori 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 ภาษาฟินแปลว่าอ่อน อ่อนหรือเด็กนะคะ จะเรียกว่า nuori Nuori mies Nuori mies ก็คือเป็นหนุ่มน้อยอะไรอย่างเงี้ย Nuori tyttö nuori neiti อะไรอย่างเงี้ย เป็นสาวน้อยนะคะ จักถืกบ่ถืก <laughs> ถูกค่ะ ถูก โอเคค่ะ ไปต่อ เจอตูมๆอีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ค่อยงามเนาะ เห็ดช่วงนี้ทำไมไม่งาม แต่ก็ได้แกงอยู่ค่ะ ได้แกงอยู่นะ เนี่ยเขาจะเน่าแบบเนี้ย เจออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ ข้างทางเลยนะคะ ขึ้นอยู่ไม่ใช่ข้างหรอก กลางทาง อุ้ยแน่นจัง แน่นเพราะว่าขึ้นมากับรากไม้ ดึงไม่ออกนะคะ รากไม้ล็อก เลยต้องเอามีดไป นี่ เออ โอ้ย ดู เบิ่ง ได้ซ้ำนี่ เฮ้ย ว่าแต่คุณพี่เจ้าของเห็ดได้ขี้ลายอีก เห็ดดอกงามๆค่ะ ดูไม่มีแมลงเลย แต่ว่ามันติดรากไม้ไปหนึ่ง ดึงไม่ขึ้น ได้แค่เนี้ย <laughs> โอเคค่ะ เพื่อนให้ดูเห็ดตัวนี้นะคะเพื่อนๆดู ว้าวว้าวว้าว อันนี้เป็น วีดีฮับเปโลนะคุณ อร่อยนะคะนี่ตัวนี้อร่อย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว พิสูจน์ว่าเขาไปหรือยัง ไปหรือยังคะ ได้อยู่นะคะเนี่ย เออ โอ้ยสองดอกก็เต็มถังแล้วดินี่ อันนี้ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็ได้นะคะเนี่ยไม่มีหนอนค่ะ โอเค โอเค โอเคเลย เอาไปแกงเห็ดรวมอะนี่ เห็ดรวมป้าเนยกินอยู่คนเดียวนะ ลูกๆเขาไม่กินนะเขากินแต่เห็ดผึ้งกับเห็ดอะไรที่เป็นเห็ดปวกอะ่ะ แต่ตัวนี้อร่อยค่ะ แล้วก็มีเล็กๆอยู่ข้างๆกันนี่ก็มี สีก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ก็ส่วนมากเห็ดชนิดนี้ไม่ค่อยมีตัวที่เป็นเห็ดเบื่อนะคะ ได้ค่ะได้ จะเต็มถังแล้วค่ะ ข้างๆกันก็มีตัตติอีกนะคะ มีเห็ดผึ้งหวานอีกนะ อันนี้เล็กไป ปล่อยไว้ก่อนนะ ไหนล่ะ มีดอยู่ไหนเอ่ย ขาก็จะไม่ค่อยแน่นค่ะ ถึงจะยังอ่อนอยู่ก็ ขาก็จะกวงๆหน่อย เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเลือกที่บ้านเอานะ แล้วก็เจออีกดอกนึงแล้วค่ะจะกลับบ้านแล้วเนี่ยเจอดอกสุดท้ายนะ โอเค คุณพี่ไปก่อนละ โอเค ไปจะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวตามคุณพี่เอาไปใส่ถังก่อน ตัดโค้งตัดขา